สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันนะคะว่าลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเด่นชัดที่สุดเลยนะคะ หลังจากดาวพระราหูทำการโคจรโยกย้ายนะ ต้องบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงอิทธิพลของดาวพระราหูเป็นหลักนะคะ ซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงค่ะ และจะต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้โยกย้ายงาน บางคนย้ายสายงานไปเลย ย้ายสถานที่ทำงาน บางคนออกจากงานประจำแล้วมาเป็นนายตัวเอง มาเป็นเจ้าของกิจการ หรือบางคนจากมีงานทำอยู่อาจจะกลับกลายมาเป็นว่างงานก็เป็นไปได้ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะต้องบอกว่าในเรื่องของการงานมีทั้งหมด 4 ลัคนาราศีด้วยกันที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบเด่นชัด รวดเร็วฉับพลันโดยอิทธิพลจากดาวพระราหูในครั้งนี้นะคะ เรามาพิจารณากันเลยค่ะว่ามีลัคนาราศีใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระราหูทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลในด้านการงานต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในครั้งนี้จะไม่มีคุณติดโผก็เป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะดาวพระราหูซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณได้โคจรมาทับจุดเกิดมาทับดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 เป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะดาวพระราหูนะอย่างที่บอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นที่ตัวของคุณก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ ความรู้สึกทัศนคติและรูปร่างนะคะ ในด้านจิตใจนั้นนะ ถ้าเป็นมุมมองในด้านการงานนะคะ คุณจะมีความขยันมากยิ่งขึ้น มีจิตใจที่แน่วแน่นะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะเหนื่อยใจในเรื่องของการงาน และอาจจะมีความกดดันตัวเอง หรือชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะถูกกดดันจากคนรอบข้างก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการงานนะคะ อย่างเช่นคุณได้รับมอบหมายอะไรบางอย่าง คนอื่นก็คาดหวังว่าจะเห็นผลลัพธ์ จะเห็นผลงานของคุณที่มันโดดเด่นนะคะ หรือว่าคุณจะต้องเข้าสอบเข้าแข่งขันทางด้านการเรียนสอบเข้ามหาลัยต่างๆนานา คนในครอบครัวคนรอบข้างก็เหมือนกับว่ามั่นใจว่าคุณจะต้องทำได้ คือกดดันแล้วในระดับหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แต่ต้องบอกชาวลัคนาราศีเมษแบบนี้นะคะ ว่าจิตใจของคุณจะมีความมุ่งมั่นแน่วแน่มีความตั้งใจมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ และมันก็จะมีหนทางแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่นั่นเองค่ะ ในด้านของความรู้สึกนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความอยากได้อยากมี ถ้าเป็นมุมมองในด้านการงานนะ คุณอยากจะทำงานนี้ให้สำเร็จ คุณได้รับผิดชอบ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำอะไรบางอย่าง คุณอยากจะทำให้มันดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมักจะเป็นแบบนี้ อยากจะพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นให้น้อยที่สุด ไม่ใช่ว่าไม่ขอนะ ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่คุณจะพยายามขอให้น้อยที่สุด ก็คือจะช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงมากเลย จะไม่อยู่นิ่ง จะไม่อยู่เฉยในด้านของความรู้สึกของคุณ คุณอยากจะได้ คุณอยากจะมีบางคนนะคะ อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนอยากได้เงินเดือนเพิ่ม บางคนอยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน อยากย้ายแผนก อยากออกจากงานประจำไปเป็นนายตัวเอง บางคนเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเป็นนายตัวเองอยู่แล้ว ก็อยากจะเปิดสาขาเพิ่ม อยากจะขยายธุรกิจ อยากจะมีแนวคิดทำอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา หรือบางคนนะคะ อาจจะต้องยุติการทำบางอย่างลง ก็เป็นไปได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ และไม่พอเท่านั้นยังมีในเรื่องของบ้านรถที่ดิน ยังมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะ1ปีครึ่งตรงนี้เนี่ย หลายๆคนนะคะ ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อรถ หรือถ้าคนไหนยังไม่ได้ซื้อก็อาจจะมีมุมมองในเรื่องของการเล็งไว้ก่อน ดูพื้นที่ไว้ก่อน ดูรุ่นรถที่เราอยากได้ไว้ก่อน เล็งในเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆด้วยนั่นเองค่ะ ในด้านทัศนคตินะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ คุณจะมีความอยากก้าวหน้า คุณจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้น มองโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ และชาวลัคนาราศีเมษ คุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณต้องการเงินเพิ่ม คุณจะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ถ้าคุณอยากจะก้าวหน้าในสายงาน ถ้าคุณอยากจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ คุณจะต้องทำมากขึ้น คุณจะต้องแอคทีฟมากยิ่งขึ้น หาอะไรทำเพิ่ม หาอาชีพเสริมเข้ามา ลักษณะนี้นะคะ ทัศนคติของชาวลัคนาราศีเมษที่มีในด้านการงานเนี่ยคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานด้วย รูปแบบอะไรที่มันเก่าๆเชยล้าสมัยนะคะ อาจจะมีการโละทิ้งไป ดัดแปลงเอาเทคโนโลยีเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะสมัยต้องบอกว่า ดาวพระราหูที่มาทับเนื้อทับตัวคุณในครั้งนี้ มันจะก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงหลากหลายด้านมากๆ ไม่ใช่แค่ด้านการงานและไม่ใช่แค่จิตใจความรู้สึกนึกคิดทัศนคติของคุณนะคะ ยังส่งไปที่เรื่องของรูปร่างคุณด้วยนะคะ คุณจะมีความรักตัวเองมากยิ่งขึ้น ดูแลตัวเอง ใครเป็นผู้หญิงนะคะ จะรักสวยรักงามมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชายนะคะ จะเริ่มแต่งเนื้อแต่งตัว ดูแลสุขภาพของตัวเองออกกำลังกายมากขึ้น fit and firm มากขึ้น ลักษณะนี้ค่ะ และมีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาให้กับคนรักมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่ารูปร่างเกี่ยวข้องยังไงกับในด้านการงาน สายงานใดนะคะที่ต้องอาศัยรูปลักษณ์ลักษณะที่ดูดีนะคะ คุณสามารถเข้าไปทำงาน ลักษณะนั้นได้ อย่างเช่นคลินิกเสริมความงาม จะรับพนักงานทีหนึ่งนะคะ ก็ต้องดูว่าบุคคลนี้ดูดีไหมสะอาดสะอ้านไหมนะคะอวบอ้วนมากเกินไปไหมหรือหน้าเป็นสิวหน้าเป็นฝ้าเยอะไปไหมลักษณะเนี้ยค่ะ มันจะมีเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับการงานของคุณด้วยนะในช่วง1ปีครึ่งตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษเมื่อได้ยินได้ฟังแบบนี้พยายามดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่จำเป็นต้องรอดาวเปลี่ยนแปลงแล้วคุณมาดูแลตัวเองนะคะ คือคุณจะเริ่มรักตัวเองมากยิ่งขึ้นแหละ มันเป็นเหมือนความรู้สึกมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณกระตุ้น ให้ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะต้องดูแลสุขภาพนะ ฉันจะต้องออกกำลังกายนะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ต้องพักผ่อนนะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ถ้าพิจารณาเจาะลึกในด้านการงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอน ไม่มากก็น้อยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา และขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามต้องบอกแบบนี้ค่ะ อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของคนเราในแต่ละครั้งนั้นมันจะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามา จะเป็นโอกาสที่ชีวิตจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่นะคะให้คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำพาเราไปเจอสิ่งใหม่ จะนำพาให้เราได้เจอความสามารถของตัวเองในอีกด้านหนึ่งในอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเราเองอาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยคิดเลยว่าฉันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอพอเจอการเปลี่ยนแปลงคนเรามันต้องปรับตัวปรากฏว่าคุณได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าคุณก็มีความสามารถหรือความเชี่ยวชาญในด้านนี้เพิ่มขึ้นด้วยในด้านใดด้านหนึ่งเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการงานมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังนะคะในด้านดีๆแน่นอนเลยว่าคุณจะเจอกับสิ่งใหม่ จิตใจทัศนคติความรู้สึกนึกคิดจะเปลี่ยนไปอย่างที่สมัยได้อธิบายนะคะ ส่วนในด้านที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คืออาจจะมีคนคอยจ้องตำแหน่งคุณอยู่ รอเลื่อยขาเก้าอี้คุณอยู่นะคะ ลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ รอให้คุณย้ายแล้วคนอื่นจะเข้ามาเสียบอะไรลักษณะนี้ค่ะ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะคะ มีในเรื่องของการแข่งขันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเหนื่อยมากขึ้น แต่ความเหนื่อยในครั้งนี้ใน1ปีครึ่งตรงนี้ มันจะนำพาตัวคุณไปสู่ระดับชีวิตที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ